วิธีฝึกเดาะบอลเบื้องต้นสำหรับเด็กๆนะครับแบบว่าหัดใหม่เลยนะ ถ้าเกิดเขาสามารถ control ลูกบอลบนอากาศได้ดี เมื่อเวลาไปลงเกมหรือว่าไปเล่นแข่งขันจริง ลูกบนอากาศที่เรา control ได้แบบนี้ ถ้าเราสามารถ control ไม่ให้มันตกได้แล้ว เวลาบอลมันมาเราก็จะสามารถเกี่ยวมันเล่น เกี่ยวไปทางซ้ายเกี่ยวไปทางขวาได้อย่างที่เขาคิดแต่ต้องทำให้เขา ทำมันซ้ำๆบ่อยๆทำจนชินเลย เมื่ออยู่ในเหตุการณ์จริงเขาก็จะทำมันได้จริงๆก็วิธีครับมาดูกันเริ่มก็ ลูกบอลอย่างนี้ ก็เริ่มจากนี้ก่อนเลย เตะให้มันตก เตะ เตะตกเตะตกเตะตกเตะ ตกเตะตก ถ้าเขาทำเตะตกเตะตกเตะตกอย่างนี้ได้จนชำนาญแล้วก็เพิ่ม สลับขาก็ได้ ถ้าทำให้เขาอยู่ในเขต ได้ยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะหมายความว่าเขาสามารถ control บอลให้มันอยู่ รอบๆตัวเขาโดยที่เขาไม่ต้อง เดินออกไปไกลมันก็จะดีกว่าครับเช่นอย่างนี้ เพราะว่าการ ฝึกเดาะบอลนี่ก็คือการ control บอลเราอยากให้มันอยู่ตรงหน้าเราตรงนี้อย่าให้มันไปไกล นี่ครับก็ทำให้เขาเมื่อเขาทำได้แล้วก็เพิ่ม การลอยอยู่บนอากาศให้มากขึ้นเช่น ตกเตะเตะตก เตะเตะตก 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 นี่ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วต่อไปก็ เพิ่มการอยู่บนอากาศอีก โดยที่ ตกได้แต่ตกแล้วพยายามให้ตกน้อยที่สุดเช่น ถ้าเขาไม่ไหวแล้วตกไม่เป็นไร ตกไม่เป็นไร จนกว่าเขาจะชำนาญแล้วเมื่อเขา control ลูกบอลได้แล้วมันก็จะไม่ตกแบบนี้ครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ จนกว่า เขาจะผิดพลาดแล้วเขาจะ รู้เองว่าเขาผิดพลาดตรงไหนเขาให้เขาทำมันซ้ำๆทำบ่อยๆจนแล้วมันจะอัตโนมัติครับ ส่วน วิธีฝึกอีกแบบ เริ่มต้นก็มีเหมือนกันก็เตะจับ เตะจับ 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 แล้วก็เพิ่มเป็น ขวาซ้ายจับ ขวาซ้ายจับ ขวาซ้ายจับตอนนี้ก็ขวาซ้ายขวาจับ ขวาซ้ายขวาจับ นี่ครับก็เอา ลองเอาไปให้ ลูกๆหลานๆลองฝึกดูครับแล้วเขาจะ เล่นบอลได้สนุกขึ้นเมื่อลงแข่งขันจริงลงเกมการ control ลูกบอลบนอากาศเขาจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับทำมันทุกวันทำมันซ้ำๆทำมันบ่อยๆอดทนกับมันหน่อยแรกๆไม่มีใครทำมันได้หรอกครับก็อยู่ที่ตัวเขาเองด้วยก็ฝากวิธีการเดาะบอลไว้ด้วยครับ